สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมพีใน Online Station Scoop อีกครั้งนะครับ หลังจากมีการ spoil ภาพตัวละครกันมาสักพักแล้วนะครับ กับภาพชายใส่หน้ากากสีขาว อันเป็นเอกลักษณ์และน้ำเสียงที่ไม่เหมือนใคร ที่หลายๆ คนครับน่าจะรู้จักเขาคนนั้นกันเป็นอย่างดีกับพี่เอก HEARTROCKER ที่จะมาปรากฏตัวในเกม Home Sweet Home Survive นั่นเองครับ โดย Home Sweet Home Survive นี้นะครับ จะเป็นเกมแนว Multiplayer ในรูปแบบ สี่ปะทะหนึ่ง ฝีมือคนไทยที่เราสามารถเลือกสวมบทบาทเป็น Survivor หรือผู้รอดชีวิตที่จะหาทางเอาตัวรอดไปจากเงื้อมมือวิญญาณร้าย หรือจะสวมบทบาทเป็น Hunter ที่คอยตามล่าเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย และต้องไม่ปล่อยมนุษย์ให้ได้เล็ดลอดออกจากมิตินี้ไปได้ โดย Survivor ที่มีหน้าที่หนีออกไปนี้นะฮะ ในแต่ละเกมจะมีจำนวน สี่ คน ซึ่งผู้รอดชีวิตแต่ละคนนั้นก็จะมีความสามารถพิเศษในการเอาตัวรอดที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง ซึ่งในตัวเกม Home Sweet Home Survive นี้นะฮะ ก็จะมีการนำเอาอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมาเป็นตัวละครภายในเกม ให้ได้เล่นกันไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่ง Survivor หรือ Hunter กันเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น ก่อนหน้านี้ก็มีตัวละครอย่างซีบิงที่ใครเห็นก็ต้องร้องอ๋อแน่นอนครับว่าต้นแบบนั้นมาจากพี่แป้งซีบิงยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มียอด sub มากถึง สิบสี่ ล้าน sub นั่นเองครับ และล่าสุดเมื่อประมาณวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีวิดีโอใหม่จากทาง Official ที่เราจะได้เห็นตัวละครใหม่นี้ พร้อมทั้งเพลงประจำตัวบางส่วนที่พี่เอก Heartrocker ร้องเพลงเองมาให้แฟนๆได้ฟังกัน เป็นการเรียกน้ำย่อยครับ พร้อมทั้งยังประกาศอีกว่าตัวอย่างเต็มและเพลงเต็มนั้นจะมาในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยนั่นเองฮะ โดยตัวละครพี่เอก Heartrocker ของเราที่จะเข้ามาอยู่ในนิวรณ์นี้เนี่ยนะฮะ จากภาพนั้นก็จะอยู่ฝั่งของ Hunter ซึ่งเป็นชายร่างสูงใหญ่ที่จะใส่หน้ากากสีขาว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของพี่เอก Heartrocker เขาอยู่แล้วนั่นเองล่ะฮะ โดยจะมีที่มาที่ไปที่น่าจะเชื่อมกับเนื้อเรื่องของตัวละครซีบิงก่อนหน้านี้ครับ โดยในเนื้อเรื่องของเธอนั้นนะครับ ได้เคยบอกว่าเธอกำลังถูกไล่ล่าจากชายลึกลับที่ไล่ฆ่าสตรีมเมอร์อยู่ โดยวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองฮะ ทางเพจหลักของตัวเกมก็ได้มีการปล่อยเนื้อเรื่องและภูมิหลังของตัวละครพี่เอกกันไปแล้ว โดยเนื้อเรื่องในเกมนี้ตัวละครพี่เอกจะใช้ชื่อว่า Heart เขานะครับจะเป็นนักกีฬา e-sport ชื่อดังที่มีปมเกี่ยวกับน้องสาวของเขานั่นเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องน้องสาวนี้แหละครับที่เป็นตัวผลักดันให้เขานั้นเข้าสู่ด้านมืด กลายเป็นฆาตกรหน้ากากที่ไล่ฆ่าสตรีมเมอร์นั่นแหละครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักพี่เอก Heartrocker นะครับเขาก็คืออินฟลูเอนเซอร์สายเกมชื่อดังของไทยที่จะปิดบังตัวตนด้วยการสวมหน้ากากสีขาวอันเป็นเอกลักษณ์ โดยในตอนเริ่มแรกพี่เอกของเราคนนี้เริ่มด้วยการพากย์เสียง หรือที่เราเรียกว่า ภาคนรกนั่นแหละฮะ และการที่เขาทำคลิปภาคนรกนั่นก็ได้รับความนิยมสูงมาก จากนั้นพี่เอกก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องของตัวเองมาเป็น HEARTROCKER และยังเปลี่ยนแนวการทำคลิปมาเป็นการเล่นเกม บวกกับ cast เกมด้วย โดยในปัจจุบันช่อง HEARTROCKER ก็มีผู้ติดตามถึง เจ็ดจุดสามเก้า ล้านคนเลยทีเดียวละครับ อย่างไรก็ดีครับ แม้เราจะได้เห็นรูปลักษณ์ของพี่เอกไปบ้างแล้ว แต่ความสามารถต่างๆของตัวละคร Heart ในเกม Home Sweet Home Survive นี้นั้นก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดครับ ก็คงต้องรอติดตามกันต่อในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับว่าทีมงานจะปล่อยข้อมูลเพิ่มเติมอันไหนของตัวละครพี่เอกนี้ออกมาให้เราเราได้ตื่นเต้นกัน และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับการมาถึงของฆาตกรหน้ากากคนนี้ หรืออยากได้อินฟลูเอนเซอร์ท่านใดมาปรากฏในเกม Home Sweet Home Survive ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของผมใน Online Station Scoop ลงแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ